ที่ดินนะซื้อที่ดินถวายที่ดินให้กับวัดเขาน้ำซับ
โยมนะ โยมมาฝั่งนี้ได้นะ
สุทธิวรารามนะสุทธิวราราม
เออนี่เรามาสร้างบุญเติมมาเสริมบุญต่อมาก่อบุญตามจะได้งามบุญตา
มาแล้วก็ มาร่วม ถวายที่ดินซื้อที่ดิน
อย่าลืมนะมาบวชนาคสามัคคีมาบวชนาคหมู่ดูนาคใหม่
ถวายวัดป่า ก็ขอ
เรามาปิดทางนะไปนรกซะเรามาสร้างทางไป
เรียนเชื้อเชิญนะโยมนะ บรรดา
นะ
สวรรค์กัน
สาธุชน
โยมนะ
มาปิดทองลูกนิมิตกัน
ใจดำใจดี
เอากระดาษแล้วปิดลงไปที่
แต่อย่าลืมนะว่าปิดทางไปนรกแต่ไม่ใช่ไปเหยียบปิดทางไป
โยนเข้าไป ไว้บนหลังคาโบสถ์นี่นะโยมนะ
นะเออถ้าพลาดตกนรกไปก็จะไม่เจอน้องพรก็เทไม่ได้อักไหน
เขียนของใครของมัน
มากันเลยมากันเลยนี่มาปิดก็ได้ว่ามาเกาะใจมาเหลืองกันตรงนี้เด้อ
ไหนกาวอยู่ด้านไหนก็เอากาวแปะไปด้านนั้นแล้วก็เขียนด้วย
กินข้าวกัน
นะเท่าไหร่
รีบเขียน
ข้างหลังหมด
ก็ได้ก็มารับประหยัดใส่ของดีมันไว้ดีเอามาให้ที่
เขียน
เออบอกมาทำบุญมาบวชพระด้วยประหยัดไปด้วยมากันนะ
อย่าลืมยังไงก็อย่าลืมเขียนชื่อตัวเองนะโยมนะ
เออได้นะมาน้อยเสีย
บางทีเขียนแต่ชื่อคนอื่นใส่ลงไปชื่อตัวเองลืม
เออ บ้านก็มาบวชพระตายนะ
ต้องเขียนแล้ว ต้อง ช่วยลงมาไป
ห้าบาทสิบบาทก็ได้
โอ้โหมา
นะ
ตรงนี้นะเขียนได้นะ
ในกระเป๋า
ไม่เป็นไรนะ เออ
สาธุสาธุต้องใจเย็นๆนี้ในการลูกนิมิตถ้าด้านไหนไม่ว่างก็เข้าด้านนั้นก่อนเนาะไม่ต้องไปรอ ลูกกันอยู่ตรงนั้น สาธุเอาไปโยมทำบุญก่อนนะครับแล้วก็อยากทำบุญตู้ก่อนเสร็จแล้วเดี๋ยวเข้า ตรงนี้ก็ได้
ลูก
ที่โชพระพรหมโรคอ
ได้โชว์